คนก็กำลังตั้งข้อสงสัยอยู่ว่า เป็นหยังทางกรมการข้าวหรือทางเกษตร ถึงแนะนำให้ใช้แต่ยูเรียในการเอาหมากข้าว แล้วก็ทางแถวบ้านเฮา คนแถวบ้านเฮาผัดใช้สูตร สิบห้า สิบห้า เอาหมากข้าว ซึ่งมันก็ขัดแย้งกันแล้วก็ขัดหลักการกัน นาดินทราย นาดินเหนียวต้องใช้สูตรแบบใด ตามหลักการของกรมการข้าวหรือว่าตามหลักของเกษตร เขาจะให้ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ซึ่งแถวบ้านเฮาจะใส่ สิบห้า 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 เป็นหลัก หรือว่า สิบห้า ห้า สาม ห้า หรือว่าตัวใดที่เป็นเลขท้ายสูง แถวบ้านเฮาจะใส่สูตรปุ๋ยสูตรนี้ ซึ่งกะมันก็บ่คือกันกับของกรมการเกษตร อ่า กรมการข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่กรมการข้าวเขาให้มาก็เป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เหตุผลเนาะ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย มันบ่มีตัวท้าย เลขตัวท้ายที่เว้าถึงก็คือ อ่า สูตรโพแทสเซียม ใส่บำรุงหมากและผลตัวนี้ อันนี้ก็คือสูตรโพแทสเซียม แต่ว่าสำหรับข้าวแล้วมันบ่ได้คือพืชแนวอื่น เพราะว่าข้าวมันจะเลี้ยงหมากอยู่ในท้อง เลี้ยงผลอยู่ในท้อง ออกมาในลักษณะของใบข้าว ก่อนที่สิออกมาเป็นฮวงข้าว มันจะเป็นลักษณะนั้น เพราะงั้นยูเรียคือตัวบำรุง บำรุงใบ ก่อนที่สิออกมาเป็นฮวงข้าวนี่ ยูเรียมันสิบำรุงอยู่ในท้องมันก่อน เพราะงั้นสูตรปุ๋ยยูเรียที่กรมการข้าวหรือว่าเกษตรเขาแนะนำก็จึงถูกต้องและเหมาะสม แต่แถวบ้านเฮาใส่สูตร สิบห้า สิบห้า หรือว่าสูตรหนักตัวท้ายได้ผลดี มันก็แม่นการให้ปุ๋ยสูตรใดก็อย่าให้ไปขอแต่ว่าให้มันถึงนะครับ มันก็ได้ผลดีคือกัน บางคนบอกว่าบ่เชื่อ บ่เชื่อว่ากรมการข้าวเขาสิแนะนำมาสูตรนี้ ก็ลองไปถามเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นายเกษตรก็มาเว้าสู่ฟัง กรมการข้าวแนะนำมาก็คือใส่ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อันนี้เป็นสูตรของยูเรียโดยตรงเลย ใส่ปริมาณก็ยี่สิบกิโลกรัม สิบกิโลกรัม สิบห้ากิโลกรัม หรือยี่สิบห้ากิโลกรัม ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของนาข้าวของเฮาว่ามันสมควรสิให้แบบใด แต่แถวบ้านเฮาตามหลักความเชื่อของเฮาก็ใส่สูตร สิบห้า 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 หรือว่าสูตรที่หนักเลขตัวท้ายบำรุงเท่านั้น อันนี้ก็คือความเชื่อของตามหลักของบ้านเฮาที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน ก็คือเอาหมากเอาฮวงก็ได้ผลดีคือกัน แต่ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง อ่า ซึ่งนายเกษตรก็เฮ็ดมาแล้วเนาะ จังฮู้ผลว่าการให้ปุ๋ยที่ถูกต้องตามหลักและก็ให้ถูกยามถูกช่วงเวลา มันจะได้ผลและก็ได้ฮวงข้าวงาม ได้เม็ดข้าวดี ผลที่ได้ตอบรับออกมานี่ก็คือว่าดีดีมากๆ ได้เม็ดข้าวแบบเต็ม ก็หลายๆคนก็อาจจะบ่เชื่ออาจจะเถียงมาก็ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ใส่ไปแล้วบางทีใส่ยูเรียก็ผิดพลาด ใส่ไปแล้วมีปัญหา เขาก็บ่ได้ก็มีนะครับนี่ก็คือการให้ปุ๋ยแบบ อ่าเอิ้นได้ว่า ผิดพลาดตั้งแต่ตอนให้ บ่แม่นอยู่นำสูตรปุ๋ย และก็ความเหมาะสม ซึ่งทางเกษตรเพิ่นก็บอกว่าการให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนี่ มันไม่ใช่ว่าจะให้ยูเรียแล้วได้ผลดีเสมอไปเพิ่นบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับแปลงนาพร้อมกับดินกับน้ำความพร้อมพร้อมเนาะตัวนี้ก็เลยเป็น ช่องและก็เป็นทางเปิดให้ แถวบ้านเฮานำสูตรอื่นมาผสมหรือว่าใส่สูตรอื่นอย่างเช่นว่า สิบห้า สิบห้า หรือว่า สูตรอ่าที่มีเลขตัวท้าย นี่ก็คือหลักการของการให้ปุ๋ยข้าวเนาะสำหรับสูตรที่นายเกษตรแนะนำ ก็คือยูเรียนั่นล่ะ หรือว่าผสมก็ได้ เนาะอย่าง อัตราการผสมสิให้ยูเรียครึ่งหนึ่งหรือว่าสูตรที่เฮาต้องการหนักตัวท้ายหรือว่าสูตรสิบห้าเสมอโตแบบนี้ครึ่งหนึ่งมาผสมกันก็ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าสิ อ่าพี่น้องเฮาสิใช้ตามหลักการ ของนายเกษตรหรือว่าตามหลักของเจ้าของก็ได้แต่มาเว้าสู่กันฟังเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่ให้ปุ๋ยรับรวงข้าวมาแต่ละปีใส่มาแล้วใส่สิบห้าอย่างเดียวมันก็ได้ผลดีอันนั้นก็เฮาก็ใส่เสมอไปก็ใส่ตลอดไปแนวนั้นก็ได้ เฮาบ่เปลี่ยนแนวก็ได้ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเนาะสำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดบ่เคยใส่ แต่อยากลองใส่ ย้านผิดพลาดก็แนะนำให้ผสมอย่างที่นายเกษตรเว้า โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวนายเกษตรสิมาเว้าเรื่องดีๆให้ฟังอีกสบายดีพี่น้อง